การให้ทานเนี่ยมีความจำเป็นนะ เพราะว่าตราบใดที่กิเลสเรายังไม่หมดเนี่ย แม้เราไม่อยากมาเกิด เราก็ต้องมาเกิด การหมั่นให้ทานก็จะทำให้ชีวิตของเราไม่ลำบาก เราก็จะได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาได้สะดวก มีนิทานมาเล่าให้ฟัง มีเมืองเมืองหนึ่งก็มีเศรษฐีใจบุญ ชอบแจกทานก็ประกาศให้ยาจกวณิพกขอทานเนี่ยมารับอาหารไม่ต้องออกขอทาน ก็มีสองผัวเมียขอทาน ก็ดีใจว่าไม่ต้องขอทานอีกแล้ว เราก็จะมีกิน คืนนั้นก็นอนหลับกันอย่างสบาย ก็ตื่นสายไปต่อคิวเพื่อรับอาหาร เศรษฐีสามีภรรยาก็แจกจ่ายอาหารมาเรื่อยๆ จนถึงขอทานสองคนผัวเมียเนี่ย ปรากฏว่าอาหารก็หมด สองคนผัวเมียเนี่ยก็อด ก็กลับไปปรึกษากันว่าเมื่อวานเนี่ยเรานอนตื่นสาย เลยไปต่อท้ายแถว เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะไปอยู่หัวแถว เราก็จะได้รับทานก่อนคนอื่นเขา ฝ่ายเศรษฐีสองสามีภรรยาก็มาคุยกันว่า สงสารสองคนท้ายแถวนะ เมื่อวานของหมดซะก่อน เอาอย่างนี้วันนี้เราก็ไปแจกจากท้ายแถวขึ้นมาก็แล้วกัน เมื่อถึงเวลาแจกทานก็เริ่มแจกตั้งแต่ท้ายแถวมา มาถึงหัวแถวก็หมด ขอทานสองคนผัวเมียเนี่ยก็ไปปรึกษากัน พรุ่งนี้เราจะไปอยู่กลางแถว จะแจกทางหัวแถวก่อน หรือว่าจะแจกทางท้ายแถวก่อนยังไงเราก็ได้ ท่านเศรษฐีกับภรรยาเนี่ยก็ไปปรึกษากันเหมือนกันว่า วันแรกเราแจกตั้งแต่หัวแถวไปคนท้ายแถวไม่ได้ วันที่สองแจกจากท้ายแถวไปหัวแถว คนหัวแถวก็ไม่ได้อีก วันเนี้ยน้องแจกจากหัวแถวไป พี่จะไปแจกตั้งแต่ท้ายแถวมา ยังไงหัวแถวกับท้ายแถวมันก็ต้องได้ ถึงเวลาก็แจกตามนั้น ปรากฏว่าก็แจกกันมาพอมาถึงตรงกลางแถวตรงที่สองผัวเมียขอทานอยู่ ปรากฏว่าอาหารก็หมด ก็อดอีก นี่แหละ คนที่ไม่ได้ทำทานมา ยังไงยังไงก็ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเราลองสำรวจตัวเองนะว่าเราเป็นอย่างนี้ไหม จะได้จะได้จะได้ก็ไม่ได้สักที ก็ให้รู้ว่าเราสั่งสมทานมาไม่พอนะ ดังนั้นชาตินี้หมั่นให้ทาน เราก็จะได้มีทรัพย์ ไม่ต้องไปลำบากยากจน เราก็จะได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาได้สะดวก สักชาติหนึ่งเราก็จะหมดกิเลส บรรลุมรรคผลนิพพานกับเขา ฝากแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานด้วยนะ เจริญพร